ทุกวันพุธและวันเสาร์ของสัปดาห์ พืชผักผลไม้ปลอดสารพิษนานาชนิด จะถูกส่งมายังร้านฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านขุนแตะ ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประทานผักสดคุณภาพ ที่ปลูกและดูแลเป็นอย่างดี โดยชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอ ในแต่ละวันจึงมีลูกค้าแวะเวียนมารับประทานอาหารและเลือกซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก เพราะมั่นใจในคุณภาพความสดสะอาดและปลอดภัยของวัตถุดิบที่ส่งตรงมาจากแหล่งผลิต บ้านขุนแตะตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านเล็กๆบนยอดเขาสูงจากระดับทะเลปานกลาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร ในอดีตเคยเป็นแหล่งปลูกฝิ่นและทำไร่เลื่อนลอย เกิดปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าและความมั่นคงตามแนวชายแดน แต่ทุกวันนี้ภาพเหล่านั้นได้เลือนหายไป ด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่บ้านขุนแปะ ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทองมีราษฎรที่เคยติดยาเสพติดและได้รับการบำบัดแล้ว มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขอพระราชทานความช่วยเหลือ โดยสัญญาว่าจะเลิกยาเสพติดอย่างเด็ดขาด และของานทำ จึงมีพระราชสวนีให้จัดตั้งฟาร์มตัวอย่างขึ้นที่บ้านขุนแตะหมู่ห้า ถือเป็นฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริแห่งแรกของประเทศ
ต้องการให้ ทุกๆคน ที่ข้าพเจ้าพบปะนี้ได้มีอาชีพได้มีทางทำมาหากิน คือรับเขาเข้ามา แล้วก็จ่ายเงินให้เขาเป็นลูกจ้างในฟาร์มตัวอย่างนึงในเวลาเดียวกันเขาก็เห็น วิธีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงแกะเลี้ยงอะไรทั้งหลายแหล่ชาวบ้านก็ได้เห็นแล้วก็ได้เงินทุกวันเพราะได้ค่าจ้างทุกวัน ข้าพเจ้าก็บอกว่า ต้องการคนงานมากๆเพราะเพื่อให้ชาวเขา เหล่านี้ได้มีงานทำได้เลิกปลูกฝิ่นเด็ดขาดมาทำงานในฟาร์มตัวอย่างและต่อไปถ้าเขาจะแยกตัวออกไปทำเลี้ยงสัตว์ต่างๆทำฟาร์มของเขาก็จะเป็นผลดีเขาได้มาฝึกทำ ที่นี่แล้ว
ระยะแรกของการจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านขุนแตะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการอย่างใกล้ชิด โดยเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรถึงห้าครั้ง ในทุกครั้งจะทรงสอบถามถึงชีวิตความเป็นอยู่และปัญหาของราษฎร เพื่อพระราชทานพระราชดำริให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือราษฎรในทันที โดยมีพระราชดำรัสถึงพระราชประสงค์หลักในการจัดทำโครงการ ที่แสดงถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงห่วงใยราษฎรเหนือสิ่งอื่นใด อย่ามาพูดเรื่องกำไรขาดทุนกับฉัน ฉันต้องการให้คนจนมีงานทำมากๆ ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน การทำให้คนยากจนในชุมชนนั้นๆมีงานทำ พวกเขามีรายได้ มีเงินเลี้ยงครอบครัว ไม่ต้องไปเป็นโจร ไม่ต้องไปเป็นขโมย ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่เผาป่า ตำบลนั้นอำเภอนั้นก็มีความสุข มีความสงบสุข ประเทศชาติก็มีความสุข มีความสงบ นี่แหละคือกำไรของแผ่นดิน นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ โครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านขุนแตะ กลายเป็นแหล่งผลิตและส่งเสริมการปลูกพืชผักเมืองหนาว และพืชเศรษฐกิจกว่า ยี่สิบ ชนิด ส่งผลให้ราษฎรในหมู่บ้าน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้ที่มั่นคง ไม่ต้องอพยพย้ายถิ่นฐานเหมือนในอดีต
ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดนะครับ อันดับแรกก็คือความมั่นคงทางด้านที่อยู่อาศัยครับ จากเช่นว่าสมัยก่อนนี่การ สร้างบ้านจะมีลักษณะเหมือนอพยพนะครับ สร้างแบบพออยู่ได้ แต่ปัจจุบันนี้จะมุ่งเน้นในเชิงเขาเรียกว่าความมั่นคงก็คือสร้างที่อยู่ที่ถาวรขึ้น สองในเรื่องของอาหาร อาหารก็คือจะมีในเรื่องของพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจ ก็จะมีไม้ผลมีกาแฟครับ มีพลับ ในเรื่องของผักก็จะมีพวกถั่วลิสง พวกพืชกะหล่ำที่เราส่งเสริมเป็นกะหล่ำหัวใจครับ เขาถนัดในเรื่องกะหล่ำ แล้วก็แก้ไขด้วยเอากะหล่ำที่มีมูลค่าก็คือพวกกะหล่ำหัวใจไปส่งเสริม พวกพืชผักเนี่ยครับ
โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านขุนแตะ ถือเป็นโครงการฟาร์มตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จ เป็นต้นแบบของการดำเนินโครงการฟาร์มตัวอย่างให้กับพื้นที่อื่นๆ ด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีต่อพระสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า พลิกฟื้นผืนดินที่เคยเป็นแหล่งปลูกฝิ่น ทำไร่เลื่อนลอย ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมอาชีพ และสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับราษฎรตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแม่ของแผ่นดิน